แตงโมนายทำอะไรอยู่อะวะ เจ้ยนายทำอะไรอยู่บักแตงโม โอ้ยมาพอดีเลยช่วยฉันทำอะไรสักอย่างหน่อยสิ วันนี้หมู่บ้านฉันน่ะก็จัด จัดงานยิงเอ่อยิงปืนกันน่ะเข้าใจไหมไปด้วยเปล่า ไปดิไปไปอย่าเจอกันพรุ่งนี้นะวิ ไปด้วยแอะ เอ้ยเดี๋ยวก็เสียกันไหมไม่ไม่เสียตังค์วิ ไปด้วยวิ อย่ากดหยุด โอ้ยโอ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วขอยิงก่อนเลยนี่จับจับปืนเออ เช็คขยับเข้าไปใกล้ขยับ เดี๋ยวทุกท่านที่เข้ามาในงานนี้ทุกท่านต้องยิงแตงโมให้โดนนะครับยิงได้แค่นัดเดียว เห็นไหมเขาต้องยิงให้นัดเดียวถ้านายโดนนายจะได้รางวัล รางวัลนั่นก็คือปืนกับลูกกระสุนฟรีนะครับ โอ้ยขอก่อน ลุกไปลุก โดนไหมอ่ะโดนไหมไม่โดนโอ้ไม่โดน ไม่โดนเออวางปืนลง ตอนนายแล้วบักส้ม น้ำไทย โอ้โหเดี๋ยวฉันยิงให้ดูเอง นี่นี่ โดนไหมอ่ะ ไม่โดน เฮ้ยไม่โดนขอยิงอีกนัดนึง โดนแล้ว ทุกท่านมีคนโกงต้องกำจัดทิ้ง โอ้ย มีคน มีคนแหกกฎต้องยิงทิ้ง อะไรนะ ฮะ อ้าโอ้ยต่อย สวัสดีข้าวโพดวันนี้เราไปเที่ยวทะเลกันอะไรนะโควิดเหรอไม่ฉันไม่ทำ หลังจากนั้นไอแอปเปิลมันก็ตายคาที่ จบ